สวัสดีค่ะ ชาวลัคนากรกฎนะคะ ราศีกรกฎทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นการทำนายดวงความรักรายปักษ์นะคะ ซึ่งให้ผลนะคะในช่วงระหว่างวันที่หนึ่งนะคะถึง สิบห้า นะคะมกราคมนะคะแล้วก็เป็นช่วงปักแรกของเดือนมกราคม เพราะฉะนั้นสวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ การทำนายในคลิปนี้เหมือนเดิมนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีแล้วก็ เป็นการทำนายรวมและไพ่อาจจะเกิดขึ้นสลับกันนะคะ ส้มดูไพ่ยิปซีเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นหยิบเอาแต่สิ่งดีๆไป หรือสิ่งที่คุณไตร่ตรองแล้วว่าเป็นการป้องกันและแก้ปัญหาที่เหมาะกับคุณ คุณก็เอาไปใช้ อันไหนที่คิดว่าไม่เหมาะไม่ตรงไม่ดีเอาไปแล้วไม่เกิดประโยชน์ไม่ต้องรับไปนะคะ ถ้าต้องการคำทำนายที่แม่นยำในรายบุคคลต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ใครที่ต้องการที่จะดูดวงกับส้มนะคะ หรือต้องการที่จะเรียนดูดวงไพ่ยิปซีกับส้ม สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะ ทาง ไลน์ แล้วก็ Facebook ที่ขึ้นไว้ให้ตรงนี้ได้เลย เริ่มเลยนะเริ่มจากคนมีคู่นะคะ ทั้งแบบผูกมัดและไม่ผูกมัดนะคะ ทั้งชัดเจนและไม่ชัดเจน คุยกันมามากกว่า หก เดือนขึ้นไป หรือคบกันมามากกว่า หก เดือนขึ้นไป ถือว่ามีคู่กรณีค่ะ มาดูรวมกันตรงนี้นะคะ เอ่อ อ่ะ แบบไม่ผูกมัดก่อน แบบไม่ผูกมัดเนี่ย โดยรวมเนี่ย ขึ้นไพ่ เอ่อ สี่ไม้เท้าขึ้นมา ส้มต้องบอกว่ามันมีการที่ยังไม่เสี่ยงที่จะออกกันไปจากความสัมพันธ์ ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์จะมีปัญหาก็ตาม นะคะ พยายามที่จะไม่คิดถึงด้วย แล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่รึงรัง บางทีเลิกกันไปแล้วก็ยังจะกลับมาแล้วมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่มีครอบครัวแล้วด้วย หรือทั้งสองฝั่ง นะคะ สำหรับความสัมพันธ์ที่ไม่ผูกมัดไม่ชัดเจนมันจะเป็นแนวนี้นะคะ หรือว่ามีปัญหากับในเรื่องของบรรดาญาติๆอ่านะคะ ทำให้มาบรรจบกันไม่ได้สักทีนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นอารมณ์ที่แบบทำกันไปทำกันมาประชดกันไปประชดกันมาแต่ก็ยังแบบเอ้าคบกันอยู่นะคะ ยังไม่ได้ขาดนะคะ ส่วนคนมีคู่ที่ชัดเจน บอกเลยว่า <laughs> นะคะ งานนี้ก็ยังอยู่ดี และในบางคู่มีแพลนแต่งงาน เออ เลื่อนระดับความสัมพันธ์ด้วยนะคะ ตามหน้าปกเลยนะคะ รักทรหดนะคะ คือแบบว่าภาพลักษณ์ที่คนอื่นเห็นมันดูดีมากจริงๆนะคะ ดูดีมากๆนะคะ กำลังจะแต่งงานมั่นหมายแต่งงาน แต่เดี๋ยวเราดูค่ะว่ามีอะไรนะคะ ที่ซ่อนอยู่บ้างนะคะ อ่ะ <laughs> Ace of Swords นะคะ คือการ บล็อกกันบ้าง ประชดกันบ้างนะคะ บางทีนี่บล็อกกันไม่พูดกัน นะคะ หรือว่าแบบ รักรักรักเลิกเลิก แต่ก็คือ ไม่ได้เลิกแบบเป็นทางการนะคะ กลับไปกลับมาแบบนั้นน่ะ เออ แล้วก็อาจจะมีคนเก่าๆกลับเข้ามาด้วยนะเนี่ย คิดถึงคนเก่าๆอ่ะนะคะ เออ เป็นการที่แบบ เออ ถ้า ถ้ามีปัญหาอะไรก็คือเดี๋ยวฉันไปหาคนเก่าก็ได้นะ อะไรประมาณนั้นน่ะ แต่ก็ตัดกันไม่ขาดไง <laughs> กับตัวจริงอ่ะนะคะ กลายเป็นว่าสร้างเหยื่อรายใหม่เข้ามาอีก สร้างสร้างผู้มีอิทธิพลรายใหม่เข้ามาอีกประมาณนั้นนะคะ อีกนัยหนึ่งนะคะคือปัญหาบรรดาญาติญาติฐานะ นะคะ การเงินที่มีปัญหานะคะ เงินรั่วเยอะบางคนเนี่ยมีเกณฑ์แต่งงานเนาะ มั่นหมาย โอ้โห เสียเงินเยอะมากเลยจ้ะ เงินก็แทบจะไม่เหลือนะคะ เสียเงินเยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นคือ อาจจะต้องระมัดระวังที่ปัญหาต่อไปที่จะเกิดขึ้นคือปัญหาในเรื่องของการคุยกัน แบ่งสรรปันส่วนกันในเรื่องของการเงินญาติญาติงานแต่งงานอะไรประมาณนี้นะ ระวังด้วยนะคะ พยายามที่จะไม่เจ้าชู้แล้วนะ แต่บางทีก็เลิกไม่ได้ แต่ว่าพูดเลยว่าสำหรับคนมีคู่ที่ตั้งใจจะแต่งงานหรืออยู่กันมานานแล้วก็ยังไม่ได้เลิกกันนะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้ว มีคนไม่กล้าเสี่ยง นะคะ รู้สึกว่าที่นี่คือบ้านหลังที่สองแล้วฉันเลือกคนที่ดีที่สุดแล้วถึงแม้ว่า คนคนนั้นจะแบบไม่ซื่อสัตย์ <laughs> เพราะเขารู้ดีว่าถ้าเขาไปเลือกคนอื่นก็คงจะไม่พอดีกับเขานะคะ หรือมีความรู้สึกว่าไม่ดีเท่าคุณ ลางเนื้อชอบลางยาเลย ทำให้ คนที่ทำไม่ดีไม่ถูกต้องยังจะอยู่อ่านะคะ แล้วก็อีกคนนึงก็ก็ใจอ่อนด้วยแหละ เออก็ยังอยู่กันได้อะประมาณนั้นเลยนะคะ โอเคมาดูนะคะสำหรับผู้ที่มีอิทธิพลกับชาวกรกฎมีชาวธาตุใดราศีใดบ้างนะคะ ใบแรกคือ Seven of เอ่อ Seven of Cups นะคะ ไพ่ใบนี้คือเจ็ดถ้วยนะคะ เอ่อ ก็เจ้าชู้อยู่นะ คิดถึงหลายคนอยู่คนนี้ <laughs> นะคะ เอ่อ มีนกรกฎพิจิกนะคะ มีความเจ้าชู้ปากหวานนะคะ เพราะฉะนั้นกับความสัมพันธ์ที่ไม่ผูกมัดกับชาวธาตุน้ำอาจจะต้องระวังนิดนึงนะคะ ในอีกแง่มุมนึงถ้าอยู่ด้วยกันดีๆ เขาอาจจะเป็นคนที่ขี้คิดมากๆนะคะ King of Crystals นะคะ อันนี้ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน ถ้าคุณเป็นตัวจริงเขาจะมีแต่คุณคนเดียว ในใจคนคนนี้เขาจะมีตัวจริงเพียงหนึ่งเดียว แต่นอกนั้นก็คือแบบก็มีแหละ แต่แบบเรี่ยร่ายรายทาง รับได้ไหม อันนี้ต้องถามใจตัวเองนะคะ Two of Cups กับชาวธาตุน้ำก็ระวังมีปัญหากัน เพราะว่าช่วงนี้เขาก็อารมณ์อ่อนไหวง่าย มีนกรกฎพิจิก ระวังการทะเลาะเบาะแว้งกันนัดกินข้าวแล้วก็ไม่ไป ก็ทะเลาะนัดแล้วไม่ตรงเวลาก็ ก็ทะเลาะกันระวังค่ะนะคะ มาดูกันค่ะ มันเหมือนจะเลิกกันแต่มันก็ยังไปต่อยิ่งถ้าเป็นแบบตัวจริงกันด้วยนะ พูดมาดูว่าผู้ที่มีอิทธิพลนะคะ กับชาว กรกฎนะคะ เขาคิดยังไงกับคุณบ้างนะคะ จริงๆเขาคิดถึงคุณนะ แล้วก็อาจจะมีคิดถึงคนอื่นด้วย ถ้าคุณเป็นตัวจริงก็อาจจะมีทะเลาะกันบ้าง เขาก็ไม่ค่อยยอมคุณแหละ แต่ว่า ก็ทะเลาะอะ เออ ก็ทะเลาะก็ทะเลาะ แต่ว่าไม่ไปอะ มีอะไรปะ ประมาณนั้นนะคะ เออ ก็ทะเลาะแต่ไม่ไปมีอะไรไหมล่ะ อืม ประมาณนั้น แล้วด้วยความที่มึนอ่ะ เออ มึนแบบนี้มันก็ทำให้อีกฝั่งหนึ่งอาจจะใจอ่อนได้ ทั้งๆที่ว่ามีปัญหากันอยู่เนืองๆ นะคะ <laughs> ประมาณนั้นเลยนะคะ คือแต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ตัวจริง ความสัมพันธ์ไม่ผูกมัดไม่ชัดเจน ก็ต้องบอกว่า ถึงแม้เขาจะมีปัญหากับตัวจริงเขานะ แต่ยังไงเขาก็เลือกตัวจริงเขาอะค่ะ อืม นอกนั้นไม่ว่าเขาจะให้คำสัตย์สัญญานะคะ หรือว่าสัญญาว่าจะเลิกกับตัวจริงแล้วมาส่วนใหญ่จะแบบ เขาพูดไม่จริงอะอืม เขาพูดไม่จริงค่ะ เจ็ดถ้วย ไม่จริงเลย อืม โอเคนะ มาดูคนโสดนะคะ คนโสดชาวกรกฎนะ ระวังคนมีครอบครัวเข้ามานะคะ โสดสนิทอะไรแบบนี้ หรือว่าโสดที่กำลังมองหาใครอยู่ในตอนนี้ ระวังคนมีคู่เข้ามาแล้วแบบไม่จริงจัง ไม่จริงใจเลยนะคะ ไม่มีอนาคตใดๆให้ ระวังเขาจะเป็นคนที่ปากหวานมากๆ ชาวมีนกรกฎพิจิกระวังให้ดี ระวังเขามีตัวจริงอยู่แล้วนะคะ ในขณะเดียวกันอาจจะมีคนที่เจอ โซเมทได้ด้วย เลือกดีๆนะจ๊ะ บางคนมีคนเก่ากลับเข้ามา คนที่มีคนเก่ามีคนเก่ากลับเข้ามาแล้วไม่ยอมออกไปไหน อืม มันเป็นไปได้สองทางคือ คนเก่ากลับเข้ามาคือถ้าตัวเขาเองมีแฟนอยู่แล้ว เขาจะไม่เสี่ยงกลับมาคบเรา แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่มีใครอยู่แล้ว เขาจะไม่เสี่ยงที่จะไปมีใหม่ แต่เขาก็คือยังมาทู่ซีเรา อยากจะกลับมา <laughs> ประมาณนั้นเลยนะคะ เออ ทั้งๆที่มันก็มีปัญหาอะไรหลายๆเรื่อง แต่ว่าเขาก็ยังอยากจะกลับมาอยู่ดีนะคะ อืม ประมาณนี้ สำหรับคนที่คุยกันก็คล้ายๆคนมีคู่อะค่ะ ระหว่างที่แบบยังทะเลาะกันโน่นนั่นนี่นะคะ มีปัญหากันความไม่เหมาะสมนะคะ ความรู้สึกที่เหมือนต่างฐานะ เออ นะคะ ต่างฐานะอายุต่างกัน เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นในเรื่องของทางด้านการเงินนะคะ เออ เป็นแบบ เป็นเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินที่ไม่เท่ากันอะไรประมาณนี้นะคะ ความรู้สึกสูงต่ำอายุที่ไม่เหมือนกันเนี่ย ตรงนี้เป็นอุปสรรค ต่างเชื้อชาติต่างศาสนานะคะ ครอบครัวเขาไม่ชอบเรา ครอบครัวเราไม่ชอบเขา เนี่ยมันจะเป็นอุปสรรคที่เข้ามา แต่ว่ามันก็เลยทำให้เกิดอาการแบบคุยกันแต่ยังไม่กล้าเสี่ยงที่จะมาคบกัน อืม นะคะ แล้วบางทีเราไปเจอคนที่แบบครอบครัวเขามั่นหมายอะ เขากับคนอื่นไปแล้วอะ แล้วสุดท้ายอะเขาก็ต้อง เขาก็ต้องไปไปกับคนนั้น หรือว่าอาจจะได้มาคบกับเราในช่วงระยะเวลาหนึ่ง แต่ผลสุดท้ายมันก็จะมีปัญหาแบบนี้อยู่เนืองๆ เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังปัญหาคนรอบข้างอะค่ะ เพราะว่าการแต่งงานมันไม่ใช่เรื่องของคนสองคน ยิ่งใหญ่มากก็คือครอบครัวเนี่ยแหละนะคะ ดูให้ดีว่าเข้ากันได้ไหมนะคะ จะไปต่อกันจริงหรือเปล่านะคะ มาค่ะ มาต่อกันที่วิธีการวางตัวที่ดีนะคะ จากไพ่ Shadow Scap Tarot ค่ะนะคะ ขึ้นไพ่หกดาบขึ้นมานะคะ ซึ่ง เอ่อถ้าเป็นคนมีคู่เนี่ยความรักคุณมีอุปสรรคใช่แหละ นะคะมีอีกาอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็คุณนะคะกับคู่รักของคุณกำลังเดินทางไปแล้วมันมีอุปสรรคเนาะข้างล่างนะคะเพราะฉะนั้น จากไพ่ก็เห็นอยู่แล้วว่าอุปสรรคคือปัญหารอบตัวอะไรต่างๆจับมือกันไว้ให้แน่นถ้ารักกันมากพออืมแค่นั้นเอง นะคะ คุณอาจจะได้เจอกับคู่ทุกข์คู่ยากแล้วนะคะคู่ทุกข์คู่ยากสามารถที่จะเป็นคู่บุญได้ถ้าเกิดจับมือกันแน่นพอนะคะเพราะไม่มีความรักไหนหรอกที่ จะไม่มีอุปสรรคเลย <laughs> ไม่มีไม่มีแน่นอน นะคะไม่มีความรักไหนที่โรยด้วยกลีบกุหลาบมันดีแค่ไหนแล้วที่เราได้เจอคนที่ ทั้งทุกข์ทั้งเคยสุขร่วมกันมา และณตอนนี้นะคะโอเคทำอะไรผิดพลาดกันมาบ้างแต่ก็ไม่ไปไหนยังจับมือกันอยู่ก็คิดดีๆค่ะว่าเราผ่านอะไรกันมาบ้าง นะคะก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไป อาจจะต้องคิดดูให้ดีให้ครบทุกกระบวนความนะคะถึงจะ ตัดสินใจว่าจะไปต่อหรือจะหยุดนะคะสำหรับคนโสดนะคะคนโสดคือขึ้นไพ่ชัดนะว่าแบบ มีคนมีคู่เข้ามาระวังระวังคนมีคู่เข้ามานะคะแล้วก็ อุปสรรคคือการที่บางทีมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งอย่างที่บอกมีคู่มั่นคู่หมายนะคะหรือคู่ที่ผู้ใหญ่จัดแจงให้นะคะรวมถึงบางคนคุยกันแล้วก็มีอุปสรรคอย่างที่บอกแหละ นะคะบางคนได้เจอคู่ที่แบบ เป็นตัวจริงแล้วแต่ว่ามันมีอุปสรรคเข้ามาเพราะฉะนั้นจะฝ่าฟันไปได้ไหมนะคะก็ต้องจับมือกันไว้ให้แน่นนะคะแต่ว่าไพ่ค่อนข้างขึ้นมาเตือนว่าหลายๆคนได้เจอคนที่มีคู่แล้ว เพราะฉะนั้นต้องระวังนะว่า สุดท้ายแล้วเขาอาจจะเลือกคนที่เป็นคนกลางเขาอาจ เขาน่าจะเลือกคนที่ คนที่ทุกข์สุขมากับเขาอะ หลายปีดีดักมาก่อนอืมนะคะมาดูกันนะคะว่า ไพ่ Oracle แนะนำอะไรนะคะ กับชาวกรกฎบ้างนะคะโอเค จากไพ่นางฟ้านะคะ Step into the unknown นะคะเพราะฉะนั้น ใช่เลยว่าบางทีมันเป็นสเต็ปต่อไปสำหรับการเริ่มต้นใหม่นะคะในเรื่องของความรักในบางคนอาจจะมีการตั้งครรภ์ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะในบางคนมันมีอุปสรรคเข้ามานะคะบางทีการเริ่มมีความรักใหม่นะคะหรือว่าการมีอุปสรรคใหม่ๆที่เข้ามาได้เหมือนกันนะคะมันก็คือ บางคนเลิกกันไปแต่ยังไม่ขาดแล้วก็กลับเข้ามาเพราะฉะนั้นเฮ้ยหนทางมันขรุขระนะ ไพ่ใบนี้กำลังจะบอกว่าเฮ้ยหนทางมันมันไม่ได้เรียบนะเหมือนเด็กที่แบบ เออเขากำลังเกิดใหม่ เหมือนเด็กที่เขากำลังเกิดใหม่แล้ว เขาไม่รู้อะว่าแบบ เขาต้องหัดเดินแล้วมีหลุมมีอะไรอยู่ตรงไหนมันต้องฝึกทางนั้นเลยเพราะฉะนั้น ให้จับมือไปด้วยกันนะคะนะคะ แล้วก็ เอ่อ ให้คิดเสียว่ามันต้องเป็นการฝึกใหม่ นะคะ ทุกอย่างมันมี มันมีหลุมมีบ่อหนทางไม่ได้ราบรื่นนะคะ เพราะฉะนั้นก็จับมือกันไปให้แน่นถ้าตัดสินใจแล้วนะคะ และสำหรับคนโสดก็เช่นเดียวกันนะคะ การที่คุณจะหาคนที่ รักคุณและเพียบพร้อมและไม่มีอุปสรรคเลย มันก็ค่อนข้างยากเพียงแต่ว่ามันเป็นอุปสรรคที่เราพอจะรับได้ไหม ก็ต้องถามตัวเองให้ดีนะคะ แล้วก็ อีกใบหนึ่งคือ gratitude นะคะ อันนี้คือความกตัญญูรู้คุณเนี่ยพูดถึงพ่อแม่เลยนะคะ อย่างที่ส้มบอกไปว่าหลายๆคู่มีเรื่องของ พ่อแม่บุพการีคนรอบข้างเข้ามาเกี่ยวข้อง เอ่อ ไพ่ใบนี้ถ้าพูดตามไพ่เลยก็คือว่า กตัญญูนะ ถ้าเกิดเรามีพ่อแม่ที่เลี้ยงเรามาดีมากๆ การฟังเขาสักนิดนึงนะคะ ในเรื่องความรัก น่าจะเป็นประโยชน์ต่อตัวเรา อย่างที่บอกไปว่าความรักไม่ใช่เรื่องของคนสองคนนะคะ แต่ถ้าคุณเจอพ่อแม่ที่แบบไม่ได้ทำหน้าที่พ่อแม่ที่ดี อันนั้นคุณตัดสินใจเองได้เลยค่ะ นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเจอพ่อแม่ที่เขาเฮ้ยเขาเลี้ยงคุณมาดีอ่ะ เออ มันสมควรไหมที่คุณจะดื้อ นะคะ คิดดีๆนะ เพราะว่าจริงๆส้มก็ยังยืนยันว่าพ่อแม่ที่ดี พ่อแม่ที่ดีนะคะ ยังไงเขาก็ ยังไงเขาก็รักเราอะบางทีเขารักเรามากกว่าที่เขารักตัวเอง รักเรามากกว่าที่เรารักตัวเองอีกนะคะ เพราะฉะนั้นคุยกับเขาถามเขา นะคะ อืม คุยกับเขาดีๆนะคะ อืม ประมาณนั้นเนาะนะคะ มัน มันต้องดูว่าใครให้อะไรเรา นะคะ ใครไม่ให้อะไรเรา เราควรให้อะไรใครเท่าไหร่นะคะ หรือบางคนกลืนไม่เข้าคายไม่ออก คนรักก็ดีนะนะคะ คนรักก็ดี พ่อแม่ก็ดี ทำยังไงดีอะ ไม่มีใครเสียอะไร แต่ว่า มีฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่ต้องการที่จะดึงเราไปไม่ได้อะค่ะ ยังไงก็ต้องแบ่ง ถ้าอย่างนั้นก็ต้องแบ่งให้อยู่ด้วยกันอย่างสงบสุขนะคะ คือก็ต้องอธิบายให้เข้าใจว่า เอ้ย ไปทางใดทางหนึ่งมากเกินไปไม่ได้นะ แต่ถ้าอธิบายแบบมีเหตุผลแล้ว ฝั่งไหนที่ไม่ยอมเข้าใจอะ <laughs> ฝั่งนั้นน่ะ เราอาจจะต้องลดความสำคัญลงไปนะ เพราะถือว่าคุยกันดีๆแล้ว <laughs> แล้วยังไม่ยอมเข้าใจ เข้าใจใช่ไหมคะ เออ เนาะ แล้วก็คนโสดก็อย่างที่บอกแหละ ลองปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ดู บางทีเขามองคนที่เข้ามาออกได้ดีมากกว่าเราเอง เราอย่าคิดว่าเขาบงการหรือว่าอะไรเรานะ ถ้าเขาเลี้ยงเรามาดีนะ เราอย่าคิดว่าเขาบงการเราเลย เขาเป็นห่วง อืม นะคะ แต่ถ้าเกิด อืม อย่างที่บอกว่าพ่อแม่ที่ไม่ได้ทำหน้าที่นะคะ อย่างดีเนี่ยนะคะ ก็ ให้เราคิดดูเอาเอง จริงๆส้มก็จะบอกว่าเขาทำยังไงกับเราเราก็เราก็ควรปฏิบัติอย่างนั้นกับเขาอะค่ะก็ดูเอาเนาะว่าเราได้อะไรมาแล้วเราควรจะคืนอะไรไปเออควรฟังไหมคนที่ดูแลเราไม่ดีมาวันหนึ่งจะเจ้ากี้เจ้าการ ควรทำให้ไหมอ่านะคะ time out นะคะให้เวลาปลดแอกคือปลดแอกจาก ภายนอกแล้วกลับมาคิดกับตัวเองดีๆมีเวลาผ่อนคลายให้กับตัวเองบ้างจะได้กลับมานั่งคิดนอนคิดว่าเออเราควรทำอย่างไรต่อไปในบางเวลาเราอาจจะต้องเอ่อ ไม่ไม่อยู่กับคนอื่นหรือว่าแบบมาอยู่กับตัวเองขอเวลาพักสักหน่อยกับตัวเองว่าเราควรจะทำยังไงกับความรักนี้ดีอันนี้ใช้ได้ทั้งคนโสดและมีคู่นะคะสุดท้ายแล้วการที่คุณฟังคนโน้นคนนั้นคนนี้มานะคะคุณต้องตัดสินใจเองแล้วก็รับในสิ่งที่ตัวเองตัดสินใจเท่านั้นเองนะคะอืม อย่างที่บอกแหละว่า ในการตัดสินใจเองก็ต้องรู้ด้วยว่าเอ้ยผลกระทบมันจะมีมากแค่ไหนมันจะเกิดเอฟเฟกต์กับใครบ้างนะคะถ้ามันเยอะผลกระทบไม่ดีก็ไม่ควรเลือกทางนั้นอืมประมาณนั้นนะคะขอบคุณมากๆค่ะชาวกรกฎนะขอให้ชาวกรกฎทุกคนมีความรักที่ดีๆนะคะตลอดช่วงปีใหม่นี้เลยก็แล้วกันได้เจอคนรักที่ดีมีชีวิตครอบครัวที่มีความสุขนะคะแล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ